สวัสดีครับ SunitJo นะครับ ตอนนี้เราก็ มาดูวิธีการทำ ปลาทูสดนะครับ โดยการเอา เครื่องในมันออกนะฮะเพื่อเก็บรักษาไว้ให้ไว้ได้นานๆนะครับ นี่ครับ เมื่อเช้าก็ ชาวประมงบางเบิดนะครับได้ปลาทูกันมาเยอะนะฮะ อันนี้เป็นปลาสดๆนะครับเพิ่งได้มาจากทะเลนะครับ สังเกตดูจะตาใสๆอย่างเงี้ยครับ นะฮะ แล้วเขาก็จะเอา ไส้มันออกนะฮะพุงมันนะครับ เพื่อไม่ให้มันเน่านะครับเวลาเก็บนะครับ อันนี้ทำอะไรได้ไหมพุงมันนะ
ได้
ทำอะไรครับ
ใส่ทำไตปลาเนี่ย
นี่จะทำไตปลาเหรอ
ใช่
อ๋อนี่ครับ แหมเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านอีกอย่างนะครับสำหรับอันนี้ครับไม่ได้ทิ้งเปล่านะครับสำหรับพุงมันนะครับ เขาก็จะเอาไป ทำพุงปลาใช่ไหมเขาเรียก
ลงปลา
พุงปลาโดยการทำแบบไหนครับวิธีการทำ
ก็ใส่
ใส่อะไรมั่ง
เกลือ
ใส่เกลือ
พอประมาณ
นี่ครับแม่ครัวคนเก่งนะฮะ
เสร็จแล้วก็ได้ที่ก็
ใ
เอามา Kaeng Tai Pla
ส่เกลืออย่างเดียวเหรออ๋อใส่เกลืออย่างเดียวแล้วหมักไว้กี่วันครับ
หมักไว้นะ ได้ที่ก็ประมาณสัก2 อาทิตย์
โอ้2 อาทิตย์เลยเนาะ นี่ครับใส่กระปุกแบบนี้นะฮะแล้วก็
เสร็จแล้วเราเอาออกมา Kaeng Tai Pla ปักใต้
อ๋อ
อร่อย
ไอ้ที่ว่า Kaeng Tai Pla ปากใต้คืออันนี้ครับพุงปลาพวกนี้ครับปลาทะเลปลาก็มีหลายหลายประเภทใช่ไหมพุงปลานี่คือจะมีปลาทูก็ได้ปลา
ใช่ ปลากระบอกก็ได้
กระบอกปลาอะไรต่างๆซึ่งสามารถดองเค็มแบบนี้ได้นะฮะเขาเอามาดองแล้วมันจะออกสีอะไรครับถ้าดองเสร็จแล้วมันออกสีดำใช่ไหม
สีดำ
อ๋อมันจะออกสีดำนะฮะ เหมือนแกง เหมือนพุงปลาที่เขาขายตามห้างอะไรก็มีนะครับแบบนั้นนะ เอาใส่เกลืออย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อแล้วใส่เกลือเยอะไหมถ้าขนาดนี้ใส่เกลือแค่ไหน
ไม่เยอะไม่เยอะใส่เยอะก็จะเค็มไปนะ
กี่ช้อนอ่ะ อ๋อใส่เยอะจะเค็มนะครับก็ใส่พอดีพอดีนะฮะก็คือแต่ว่าถ้าใส่น้อยก็จะเน่าใช่ไหมก็ต้องใส่ให้มันแบบกันไม่ให้มันเน่านะครับ
จ้ะ ใช่
นี่ครับ
ถ้าเราทำเองเรามั่นใจได้ว่าเวลาเราแกงมันจะไม่เค็ม
อ๋อถ้าเค็มมันจะไม่อร่อยเนาะ
เค็มจะไม่อร่อยขาดความอร่อย
เอาแล้วดองเสร็จแล้วต้องไปแช่เย็นแช่อะไรไหมแช่ฟรีซไหมหรือว่าเอาไว้กับอุณหภูมิธรรมดาได้ไหม
แช่ ไว้ธรรมดาก็ได้แช่ก็ได้
อ๋อถ้าแช่มันจะดีกว่าใช่ไหม
ใช่เพราะเราใส่เกลือแล้วมันจะไม่เน่า
มันจะไม่เน่าไม่เสีย อ๋อนี่ครับ ก็คือทำเสร็จแล้วก็ใส่กระปุกนะฮะแล้วก็เอาเกลือใส่นะครับแล้วก็ไปแช่ ไว้ในตู้เย็นธรรมดาไม่ใช่ฟรีซนะฮะตู้เย็นธรรมดานะครับ ก็ทิ้งไว้สัก2 อาทิตย์มันก็จะเป็น พุงปลานะครับมันจะเป็น เอาแล้วน้ำเคยเหมือนกันไหมน้ำเคยเอาคนละอย่างนะอ๋อปรุงปลานะครับ
ไม่เหมือนครับ ไม่เหมือน อันนี้เราเอาออกมา
เนี่ย
Kaeng Tai Pla
อันนี้ใช้ได้เฉพาะ อะไรนะปอดไอ้ตับอะไรมันนะไอ้พวกครีบพวกนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้ต้องเอาออกให้หมด
อ๋อที่ครีบที่เป็นเหงือกนี่ไม่ได้นะฮะคือเขาจะใช้เฉพาะในส่วนของที่เป็นพุงของมัน
ไม่ได้ เนี่ย ต้องเอาอันนี้ออก
อ๋อ
รีบ อันนี้ออก
นั่นขี้มัน
ขี้มัน
อ๋อมีรีดออก
แต่เดี๋ยวเรามาล้างอีกทีนึง
นี่ครับบางท่านไม่เคยเห็นนะฮะในการทำวิธีการทำนะครับ
ออก
อ๋อจะมีขี้นะฮะต้องรีดออกให้หมดนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้เน่าเสียได้นะครับ นี่ครับ แล้วเมื่อกี้แล้วชุดเมื่อกี้ไม่ได้ทำอยู่ไหนฮะ
เมื่อกี้ต้มให้น้องแมว
อ๋อต้มไปแล้วเนาะงั้นก็จะได้เยอะหน่อย
หน่อยนึง อันนี้แหละเก็บเอาไว้เวลาแขกอยากกิน Kaeng Tai Pla แล้วก็เอาเนื้อมาเสิร์ฟ
อ๋อครับ Kaeng Tai Pla ปักใต้นะฮะ นี่ครับสังเกตดูว่าจะใสมากนะครับตามันนะคือ จะบ่งบอกถึงความสดของปลาทูนะครับที่นี่เป็นปลาทู ช่วงเดือนมกรานะฮะก็ จะมันไหม
ปลาทูช่วงนี้จะไม่ค่อยมันเท่าไหร่
มันไหม ไม่มันเท่าไหร่นะมันจะเป็นมันช่วงที่มันจะวางไข่นะ
หน้าใกล้ๆหน้าวางไข่
ใกล้ๆหน้าวางไข่จะมัน
อันนี้จะเป็นปลาทูสั้นนี่ปลาทูเนี้ยจะมัน
อ๋อนี่ปลาทูสั้นเหรอ อ๋อปลาทูนี่มัน
ใช่
มาปลาทูมีหลายประเภทเหรอครับ
แต่ปลาทูเนี้ยจะไม่ค่อยมัน
อ๋อปลาทูยาวเหรอ
ปลาทูยาวก็เรียกปลาทูงงปลาทูอะไรเนี่ย
ปลาทูมงนะอ๋ออันนี้ที่ตามเป็นอย่างนี้คือ
แบบนี้ อันนี้ปลาทูสั้น
โดนปูหนีบ ปลาทูสั้นไอ้ที่เขาทำนึ่งในปลาทูไหนครับที่เขานึ่งใส่เข่งอ่ะเอาไปทำนึ่ง
ก็ปลาทูแบบนี้
นี่ปลาทูนี่เหรอ
ปลาทูสั้นงง
อ๋อ ปลาทูสั้นนะครับที่เขาไปนึ่ง
อันนี้จะไม่ค่อยมัน
ที่ไปนึ่งลมควันแล้วก็ใส่เข่งขายนะฮะคือปลาทูสั้นนะครับ ก็มันจะมี หลายชนิดนะครับแต่ว่ามันก็อยู่ในตระกูลปลาทูเหมือนกันนะครับ แต่ถ้ามาสังเกตก็อาจจะไม่รู้นะครับว่ามันคือปลาทูอะไรนะฮะ แต่ถ้าคนสังเกตหรือว่าคนชาวบ้านชาวเรือก็จะรู้นะครับว่าเป็นปลาทูสั้นปลาทูยาวปลาทู มีปลาทูอะไร ปลาทูสั้นปลาทูยาว
อันนี้ปลาทูสั้นถ้าปลาทูยาวอันนี้เขาจะเรียกว่าปลาทูงง
ปลาทูสั้น ปลาทูงง
หรือว่าปลาทูหลังเขียวมันจะไม่ค่อยมันแต่ตัว
อ๋อปลาทูหลังเขียวเหรอ
มันจะใหญ่
ตัวใหญ่นะ
ยาว ถ้าเป็นชาวเลหรือว่าเป็นชาวบ้านนะเขาจะกินปลาทูแบบนี้
นี่ครับ อ๋อกินปลาทูแบบนี้
ปลาทูสั้น
ปลาทูสั้นนี้นะเนื้อจะมันนะครับโอ้นี่ครับ
เนื้อจะมันกว่า
เป็นความรู้ใหม่นะครับที่บางคนอาจจะไม่ได้ศึกษาก็จะไม่เข้าใจนะคิดว่ามันเป็นแบบเดียวกันหมดนะฮะแต่จริงๆแล้ว รสชาติของมันอาจจะต่างกันบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ ลองศึกษากันดูนะครับสำหรับท่านที่ไม่เคยเห็นนะ SunitJo ก็ถ่ายทำให้ชมนะครับ ในวิธีการทำ ปรุงปลานะฮะแล้วก็การเก็บรักษาปลาทูสดนะครับ โอเคนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับSunitJoครับ